สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นลาย TE สามสิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นสเปคห้ารูหนึ่งร้อยนะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเอามาตอบโจทย์นะครับที่ที่ที่ขับรถสเปคห้ารูร้อยพวกอัลติส วิท พิอุสโคโรล่าแล้วก็เซต้า นะครับอนาคตอาจจะมีรุ่นอื่นออกมาอีกนะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับตัวนี้ก็ใส่ห้ารูร้อยได้หมดเลยนะครับที่ผมบอกนะครับล้อแฟชั่นนะครับตรงกลางตรงเนี้ย มันจะทำมาใหญ่ไว้ก่อนนะครับแต่ว่าห้ารูร้อยในบ้านเราก็มีแค่ตระกูลโตโยต้าเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นมันก็คงใหญ่ไม่เกินอัลติสหรอก นะครับเพราะว่ามันต้องใส่แค่ตระกูลโตโยต้าเท่านั้นแต่ ถ้าเป็นล้อที่ใส่ได้กับรถแทบทุกยี่ห้อตรงเนี้ยมันจะใหญ่สุด ของล้อที่ใหญ่ที่สุดที่ใส่ได้แล้วมันก็ค่อยทดด้วยปลอกกันสั่นแทน นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะเพราะเขาไม่สามารถผลิตล้อมาตรงรุ่นตรงสเปคได้เพราะโอกาสขายมันน้อยมันช้า นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะ นะครับหลังล้อ ตัวนี้นะครับให้ดูสเปคล้อก็พอนะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดกว้างแปดนิ้วครึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนะนะครับเอาเป็นว่า อยู่ประมาณแปดนิ้วครึ่งแล้วพอดีมันลาง นะครับแต่เป็นว่าก็กว้างได้ระดับของมันแหละนะครับก็ออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้า นะครับออฟเซ็ตสามสิบห้านะเห็นไหมครับถ้าเป็นล้อทั่วไปเนี่ยเขาก็จะบอกเราแค่นี้ นะครับไม่ได้บอกชัดเจนไม่ได้บอกอะไรมากมายนะครับเหมือนล้อแท้นะครับแต่ก็ด้วยราคาของเขานะนะครับเราก็ ไม่ได้มา กล่าวหาโจมตีกันนะครับก็แล้วแต่ความชอบลูกค้าบางท่านไม่มีงบประมาณถึงขนาดซื้อล้อแท้ก็ซื้อล้อพวกนี้ไปใส่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าล้อพวกนี้ไม่ดีนะแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่แข็งแรงเท่าล้อแท้แต่มันใช้งานได้ นะครับอาจจะประมาณว่าอุบัติเหตุตูมเข้าไปทีนึงก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ นะครับแต่ล้อพวกนี้ถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเช่นตกหลุมกระแทกแรงๆอะไรพวกนี้ล้อก็ไม่ค่อยเป็นอะไร นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับก็เหมือนเดิมนะครับทั้งชุดล้อพร้อมยางก็ไม่แพงหมื่นกว่าบาทก็ซื้อได้นะครับราคาก็บวกลบแล้วแต่สภาพยาง นะครับเราก็ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านลูกค้าหลายท่านนะครับก็ดูจาก YouTube แล้วก็มาใช้บริการนะครับก็ขอบพระคุณนะถ้ามีอะไรก็ติดต่อผมก็ได้ผมชื่อกอล์ฟนะมาหน้าร้านเดี๋ยวผมบริการให้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ